ของดี สองพันยี่สิบสี่ ก็เหมือนกับปีที่แล้วนะครับว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้เนี่ยผมจะเอาของที่ได้มาในปีนี้ที่ตัวเองถูกใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะทั้งของที่ทำเองหรือของที่ซื้อมา มารวบรวมแล้วเอามาบอกเล่ากันในคลิปนี้ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าโผล่มาในช่องนี้ก็จะจำกัดกับของที่เกี่ยวกับการควงปากกาเหมือนเช่นเคยนั่นเอง ปีนี้มีอะไรดีๆบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ Nobe Element Porcelain นะครับ ก็เป็นปากกาควงด้ามแรกที่ผมได้รับมาในปีนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นปากกาควงรุ่น Limited ก็คือรุ่นจำนวนจำกัดจาก มิสเตอร์ Nobe นั่นเอง แล้วขอบอกว่าตัวนี้เนี่ยสวยมาก สวยมากจริงๆ สวยจนแบบ โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่างานดีฝีมือโนบนั่นเอง ซึ่งคราวนี้เนี่ย มิสเตอร์ Nobe ก็ได้ลองตัวผิวสัมผัสแบบ matte ขึ้นมา ทำให้ได้ลองผิวสัมผัสใหม่ๆดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างถูกใจผมทีเดียว แต่ถ้าเทียบกันในบรรดาสามด้ามที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย ผมจะถูกใจตัวสีชมพูอันนี้เป็นพิเศษเลยครับ ซึ่งน่าเสียดายที่ว่าปัจจุบันของตัวนี้เนี่ยน่าจะหมดไปแล้วเนอะ เพราะว่าตัวสีชมพูนี้เนี่ยจะมากับตัวรุ่น Limited ที่มาในรูปแบบกล่องเท่านั้นนะครับ ในขณะที่สีน้ำเงินทั้งสองด้ามแบบ Glossy แล้วก็แบบ Matte เนี่ยจะยังมีขายแยกนั่นเอง ทำให้ในปัจจุบันยังพอหาซื้อได้อยู่ครับผม อืม ปกติผมไม่ค่อยได้ควง Element สักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างน้ำหนักถูกใจผมทีเดียว แล้วก็หน้าตาดีมากๆเลยนะครับผม ถัดมายังอยู่กับของจาก มิสเตอร์ Nobe อีกเช่นเคย แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้เลยนะครับ สำหรับ Mortal Limited Color อันนี้นี่เอง ก็คือมีสองสีด้วยกันสีดำ Dreamcatcher แล้วก็สีขาว Windwalker นั่นเองครับผม ซึ่งต่างจาก Element เมื่อกี้ก็คือสำหรับ Mortal นั้นหนักไปสำหรับผมนะครับ ก็เลยแทบไม่ได้ควงเลย แต่ขอบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้แค่หน้าตาอย่างเดียวก็ถูกใจมากๆแล้ว ตัวนี้หลายคนจะถูกใจสีขาวเป็นพิเศษ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะชอบสีดำมากกว่า เพราะรู้สึกว่าสีโดยรวมของสีดำเนี่ยรู้สึกมันเด่นออกมาได้มากกว่านะครับ แต่สีขาวจริงๆก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ของมันเนอะ หนักจริงจังมากนะครับ ควงแทบไม่ไปเลย ถัดมาก็เป็นฟิลทั้งสองด้ามนี้ที่ผมเอามาดัดแปลงเพิ่มเติมเองนะครับ โดยด้ามสีดำอันนี้เนี่ยหลักๆแล้วก็มีแค่ว่าใช้ตัวข้อต่อของตัว Limited Color ของ Mortal นั่นเองครับผม แล้วก็ที่ปลายทั้งสองด้านเนี่ยนอกจากจะทำเป็นกระสีแล้วก็มีกริปใส่เพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วตัวนี้เนี่ยจะยังคงเหมือนกับฟิลเวอร์ชันปกติอยู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมชอบมากตรงที่ว่าปกติแล้วผมค่อนข้างชอบน้ำหนักฟิลอยู่แล้วครับผม แต่ว่าจะติดปัญหาเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่าถ้าใครเคยควงน่าจะทราบดีว่าแหวนตรงปลายเนี่ยมันค่อนข้างดัน grip ออกมาง่ายทำให้ก๊อกแก๊กเวลาควงพอสมควร พอได้ grip ช่วยยึดตรงนี้เนี่ยก็ทำให้สามารถยึดแหวนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พอทำเป็นสองด้านคนละสีอย่างนี้แล้วเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะในการเอามาทำคลิปสอนควงปากกาทีเดียว เพราะว่าพอได้สองด้านคนละสีแบบนี้แล้วเนี่ยมันช่วยให้อธิบายหลายๆอย่างง่ายขึ้นครับผม โดยเฉพาะการสังเกตด้านของปากกาต่างๆนั่นเอง ช่วงหลังก็น่าจะเห็นว่าผมใช้ด้ามนี้ในการทำคลิปสอนควงอยู่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนด้ามสีขาวอันนี้เนี่ยนอกจากเพิ่มกริปแล้วก็เปลี่ยนตรงกลางแล้วเนี่ยด้านในจะยังมีใส่ไอ้นู่นนิดนี่หน่อยเพิ่มเติมนะครับทำให้มีน้ำหนักมากกว่าฟิลทั่วไป ซึ่งด้ามนี้เนี่ยผมใช้ฝึกท่าสองมือเป็นหลัก รวมไปถึงยังใช้ใน combo ที่ผมใช้ลง ซี วี Banquet อีกด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งใจทำมาสำหรับควงสองมือโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดจริงๆของด้ามนี้เนี่ย จริงๆผมได้ทำคลิปไว้สำหรับเฉพาะ member ไว้แล้ว ใครที่สนใจก็ลองไปดูทางนั้นกันได้นะครับ ถัดมาจะเป็นอันนี้นั่นเองครับผม หรือก็คือคอมซ่า ซึ่งใช้ชิ้นส่วนของ K Limited Edition เข้ามาใส่แทนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอทำออกมาแล้วค่อนข้างชอบทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งแบบเวอร์ชันหัวเหล็กหนักแล้วก็หัวเหล็กเบานั่นเอง โดยในคลิปสอนทำอาจจะบอกไปแล้วแต่ว่าเวอร์ชันหัวเหล็กหนักเนี่ยค่อนข้างให้ feel คล้ายกับตัว Real Sheet Comsa พอสมควรเลย ก็คือมีแรงเหวี่ยงดีเหมาะกับการฝึกท่าหลายท่าเลยนะครับ ส่วนเวอร์ชันหัวเหล็กเบาเนี่ยจะค่อนข้างให้ความรู้สึกคล้ายกับตัว Metal Comsa ก็คือเป็นปากกาควงที่น้ำหนักค่อนไปทางเบา แต่ก็ยังมีแรงเหวี่ยงที่ไม่แย่ทำให้ควงสนุกครับผม อีกทั้งตัวนี้ก็จัดว่าเป็นปากกาควงที่ทำได้ง่ายมาก แล้วก็ใช้งบไม่เยอะด้วยครับ สามารถแนะนำได้ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าเลยทีเดียว ใครที่สนใจก็ลองไปดูคลิปสอนของผมกันได้ครับ แล้วก็อันนี้ G Colors นะครับ น่าจะเป็นปากกาควงแบบไม่สมมาตรด้ามเดียวที่ผมทำในปีนี้เลยมั้ง จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมคิดค้นไว้ตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วนะครับ แต่ด้ามสีน้ำเงินอันนี้เนี่ยก็ได้ทำเพิ่มขึ้นมาในปีนี้ ตอนทำคลิปสอนทำนั่นเองครับผม ซึ่งพอทำด้ามนี้เสร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างชอบทีเดียวทั้งหน้าตาแล้วก็ความรู้สึกในการควงนะครับทำให้มีโอกาสในการควงปากกาไม่สมมาตรเยอะขึ้นในปีนี้นั่นเอง ไม่งั้นถ้าไม่มีด้ามนี้เนี่ยปีนี้ผมน่าจะแทบไม่ได้ควงพวกนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับปากกาควงที่ผมทำขึ้นมาในปีนี้ก็คืออันนี้นั่นเอง ชาโคลาเต้ที่เป็นเวอร์ชั่นใช้ตัวด้ามของ Iconic แทนนะครับ ซึ่งด้ามนี้เนี่ยทำขึ้นมาตอนวันเกิดผมเอง ก็ตอนนั้นทำสองด้าม ด้ามนี้กับด้ามสีแดง แต่พูดตามตรงด้ามสีแดงเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างต่างจาก original พอสมควรเลย ทำให้อันนั้นควงออกมาแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักจะว่าใกล้เคียงก็ใช่ แต่ว่า feeling ก็แตกต่างไปจากด้ามที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับ ซึ่งก็มีเอกลักษณ์ของมันเองเหมือนกัน แต่จริงๆยังแอบอยากปรับปรุงเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ แต่จริงๆตอนนี้ก็ค่อนข้างชอบด้ามนี้เหมือนกัน แล้วก็นอกจากปากกาควงแล้วเนี่ย ปีนี้ผมก็ได้หนังสือที่เกี่ยวกับการควงปากกามาสองเล่มด้วยกัน ก็คือไปซื้อมาจากงาน เอ็ม พี เอฟ ตอนที่ผมไปญี่ปุ่นนั่นเองครับ เล่มแรกเป็นหนังสือการ์ตูนที่เกี่ยวกับการควงปากกาที่ชื่อว่า Spinner King นั่นเอง ซึ่งเล่มนี้เนี่ยอาจารย์ผู้เขียนหรือก็คืออาจารย์อิโซนาโอกิเนี่ยก็ได้ไปออกบูธที่งานมาด้วย ผมเองก็เลยได้มีโอกาสไปขอลายเซ็นจากอาจารย์มานะครับ ส่วนอีกเล่มทางนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำโดยนักควงปากกานั่นเอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการควงปากกาโดยตรงเลย หลักๆก็คือวิธีการทำคอมโบให้ดีนั่นเองครับผม โดยคนเขียนหลักๆของเล่มนี้มีทั้งหมดสามคนด้วยกันก็คือไอโม ไร แล้วก็ฟุโครนั่นเองครับผม เล่มนี้เนี่ยผมยังอ่านไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เท่าที่อ่านดูแล้วเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างลึกพอสมควรเลยครับ แล้วก็ทำให้ได้รับรู้มุมมองใหม่ๆที่เกี่ยวกับการควงปากกาจากนักควงปากกาชาวญี่ปุ่นด้วยนั่นเอง เพราะอย่างที่รู้กันดีว่านักควงปากกาชาวญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างมีมุมมองในการควงปากกาแตกต่างจากประเทศอื่นพอสมควร ซึ่งก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับผม เทียบกับปีที่แล้วนั้นของอาจจะไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่ เพราะบอกตามตรงปีนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำปากกาควง รวมไปถึงหาของใหม่ๆมาสักเท่าไหร่ครับผม แต่ของที่มาแนะนำในวันนี้นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นของที่ล้วนถูกใจผมในปีนี้ทั้งนั้นเลยครับผม สำหรับใครที่ได้ของอะไรมาใหม่ๆในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นปากกาควงหรืออุปกรณ์อื่นๆ และอยากมาบอกกัน สามารถเขียนบอกไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ